สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ fonfinnn channel แล้วตอนนี้ฝนก็อยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพง แล้วมื้อนี้ฝนก็จะพาทุกคนไปเที่ยวรถไฟนำเที่ยว ปลายทางมื้อนี้ก็อยู่ที่สวนสนประดิษฐ์ พร้อมยังทุกคนไปไปเที่ยวกัน จุดเริ่มต้นของการเดินทางก็จะอยู่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง รถไฟออกตรงเวลาจนน่าประหลาด ตรงอาหลาดอาหลาดจนฮอดนครปฐม พนมมือขึ้นไหว้เจดีย์นครปฐม แต่ทั้งฝนทั้งลมเลยขึ้นรถไฟต่อ
ทุกคนแล้วตอนนี้ฝนก็มาถึงสวนสนประดิษฐ์แล้ว แต่ว่ารถไฟ late เพราะว่าเพิ่นหลีกให้รถที่เป็นมาจากสายใต้นะผ่าน มันก็เลย late มาประมาณชั่วโมงหนึ่ง ตามจริงจะต้องถึงตอนห้าโมงครึ่ง แต่อันนี้มาถึงเที่ยงครึ่ง ไปเราไปเบิ่ง ทุกคนล่ะ ตอนนี้ก็ถึงสวนสนแล้วแม่นบ่ ก็พากันเอาเก้าอี้แคมปิงมา แต่ว่าก็มีคนเล่นบานาน่าโบ๊ทหลายอยู่เดะ เดี๋ยวฝนจะให้ทุกคนชมบรรยากาศรอบรอบเด้อว่าเป็นจั่งใด โอ้ รถไฟนำเที่ยวของพวกฝนจะ รถไฟนำเที่ยวจะมีเฉพาะวันหยุด ถ้าหยุดยาวก็จะมีสามมื้อ ถ้าเกิดว่าหยุดธรรมดาก็จะมีแค่เสาร์อาทิตย์สองมื้อ แล้วก็จะมีไปอยุธยา ไปสระบุรี ไปน้ำตกไทรโยค แล้วก็มาหัวหิน แล้วก็มาสวนสน แต่ว่าถ้าผู้ใดสนใจอันใดก็คือสามารถเข้าได้ใน D-ticket เลย เดี๋ยวฝนจะสอนวิธีไว้ว่าเฮ็ดจั่งใด ว่าจองจั่งใด ทุกคนแล้วฝนก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ฝนด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย